สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
ฮัลโหลครับสวัสดีครับนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีวันที่16เนาะนะครับวันทำงานวันแรกนะครับก็ทักทายทุกคนเลยเนาะนะครับอ่ะใครที่เข้ามาแล้วนะครับเมื่อคืนฝันดีมากเมื่อวานอาจารย์ต้นเดินทางนะครับก็เลยไม่ได้ไลฟ์สดเนาะใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์แชร์จ้านะครับ นะครับสวัสดีจ้านะครับเมื่อคืนฝันว่าได้ขับรถนะครับแต่ผมจะบอกก่อนว่านะครับวันนี้นะครับอาจารย์ต้นขับรถคันใหม่เนี้ยมาทำบุญนะครับหลายๆคนที่เข้ามาแล้วกดไลค์แชร์จ้านะครับ สวัสดีจ้านะครับ เมื่อคืนนะครับเดินทางนะครับไปทำบุญแล้วก็นะครับตอนนี้นะครับก็ไลฟ์สดอยู่ที่ ต่างจังหวัดนะครับแล้วก็นะครับใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์แชร์ก่อนเนาะ นะครับ ใครฝันดีบ้างสวัสดีจ้านะครับกดติดตามที่เพจนี้ไว้นะครับกดติดตามที่เพจอรุณธรแฟมิลี่นะครับใครที่ติดตามอาจารย์ต้นให้กดติดตามที่เพจนี้นะครับแล้วก็กดแชร์ให้ด้วยเนาะวันนี้เราแบ่งปันนะครับแบ่งปันบุญนะครับซึ่งกันและกันเนาะ นะครับ ใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์แชร์จ้านะครับเดี๋ยวแชร์ก่อนเนาะผมจะให้ดูนะครับ ใครเข้ามาแล้วนะครับกดไลค์แชร์ก่อนจ้านะครับวันนี้นะครับตัวที่ผมชอบนะครับตัวที่ผมชอบคือ562นะครับ562แล้วก็นะครับ59นะครับผมต้องบอกก่อนนะว่านะครับปังปุริเยสวัสดีจ้าพี่พรนะครับวันนี้ก็ทักทายทุกคนนะครับก็ผ่านพ้นนะครับเทศกาลสงกรานต์ไปแล้วนะครับก็เฮฮาปาร์ตี้นะครับเล่นสงกรานต์ก็เล่นคนเดียวอยู่ที่บ้านนะครับ <laughs> นะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกนะว่า หลายๆคนที่ติดตามผมอยู่นะครับนอกจากเราเป็นสะพานบุญเรามีอะไรเราก็เล่าให้สู่กันฟังนะครับแล้วต้องบอกก่อนว่า วันนี้ขับรถมาทำบุญให้พ่อนะครับให้พ่อตาเนาะเมื่อวานก็ทำบุญให้แม่นะครับผมเชื่อว่าเลขทะเบียนรถนะครับเน้นเน้น59ไปเลยอั้นไม่อั้นผมไม่รู้เน้นเน้น59นะครับ059 562 059 562นะครับอ่ะผมให้ดูเลยนะครับ ผมเน้นให้นะครับ บางคนเพิ่งเข้ามาเนาะนะครับ นะครับ ผมให้ดูเลยนะครับกดไลค์แชร์ก่อนจ้านะครับใครเข้ามาแล้วกดไลค์แชร์ก่อนเนาะ เมื่อคืนนะครับผมไม่รู้ว่าไปติดตามเพจไหนผมก็ไม่รู้เนาะนะครับขออนุญาตแป๊บนึง นะครับ059นะครับใครเข้ามาแล้วกดไลค์แชร์จ้าสวัสดีจ้านะครับ อันนะครับอันก็ช่างนะครับแต่ตัวที่ผมเน้นให้นะครับผมให้ดูก่อนเลยนะครับ นะครับผมไม่รู้นะครับ ผมให้ตัวนี้นะครับ ไม่รู้ว่าชอบไหม2มีโอกาสมาครับนะครับแล้วก็จะ27ไหมนะครับ 2772ไหมนะครับผมไม่รู้นะครับ562นะครับ562 059เน้นๆนะครับใครเข้ามาแล้วกดไลค์แชร์เนาะนะครับ ผมไม่รู้นะว่าชอบไม่ชอบนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วนะผมไม่รู้ว่าชอบไม่ชอบแต่ผมก็แค่เล่าให้ฟังนะครับถ้ามา3ตัวนะครับผมชอบ562นะครับ562 562นะครับ ไม่รู้ว่าชอบไหมคือทะเบียนรถอาจารย์นะครับ562นะครับสำหรับใครที่เข้ากลุ่มให้ CF ขึ้นมานะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ไลค์แชร์จ้านะครับสวัสดีจ้านะครับผมไม่รู้นะว่าชอบ562ไหมนะครับแต่สูตรนี้นะครับผมให้ดูมันไปตรงกับสูตรนะครับสูตรอาจารย์นะครับที่ แกให้มานะ ผมไม่ดูครับ อะไรนะ ฝันเห็นคนอื่นขับรถนะครับทะเบียนอะไรครับชอบค่ะทะเบียนรถคือการค่ะนะครับ ผมไม่รู้นะแต่ว่าผมบอกเลยว่านะครับใครที่นะครับศรัทธาในองค์แม่สาริกาวิดำวันนี้ผมต้องบอกก่อนว่านะครับวันนี้นะครับผมไม่รู้นะใครที่ดวงไม่ดีค้าขายอยู่แล้วก็อยากจะมีโชคนะครับ60นะครับ526นะครับนี่นะครับ526นะครับขอให้มานะครับ526นี่ผมเขียนให้ดูเลย นะครับผมเขียนให้ดูเลย นะครับ แล้วก็59แล้วแต่คนชอบครับ นะครับ สวัสดีจ้า ใครเข้ามาแล้วกดไลค์แชร์จ้านะครับ ใครเพิ่งเข้ามาใหม่ให้กดติดตามที่เพจไว้นะครับกดติดตามที่เพจไว้นะครับ ส่วนใครที่จะเข้ากลุ่มเนาะนะครับใครที่จะเข้ากลุ่มนะครับ
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
น้อยนะครับให้ CF ขึ้นมา569เลยนะครับ ยังทานจ้านะครับฝันเห็นชี่กองใหญ่เลยนะครับฝันเห็นชี่กองใหญ่นะครับจะมีโชคปังปริเยนะครับ ฝันเห็นชี่กองใหญ่เลยนะครับจะมีโชค ผู้ใดเพิ่งเข้ามา ใครเพิ่งเข้ามาบ้างครับใครเพิ่งเข้ามาครั้งแรกเลยนะครับกดติดตามที่เพจตรงนี้นะครับบางคนบอกว่าเลขอั้นนะครับอั้นไม่อั้นอันนี้ผมก็ไม่รู้แต่ถือว่าผมให้แล้วกัน ผมก็มาเล่าให้ฟังนะครับ นี่ทะเบียนรถอาจารย์นะครับผมให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับผมให้ดูเลยนะครับทะเบียนรถอาจารย์นะครับบางคนเพิ่งเข้ามานะครับสวัสดีจ้าสวัสดีทุกๆคนเลยนะครับ ก็เป็นวันแรกเนาะที่ต้องทำงานต่อเนาะนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับมีอะไรใครเข้ามาครั้งแรกกดไลค์แชร์ให้หน่อยเนาะนะครับขอให้นะครับทุกท่านโชคดีผมก็ไม่รู้หรอกนะครับไม่ต้องไปซื้อเยอะไม่ต้องไปเล่นเยอะนะครับเล่นให้มีสตินะครับ เล่นให้มีสตินะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกนะว่านะครับมันเป็นความเชื่อส่วนตัวนะครับส่วนบุคคลนะครับ ครับ342 342 42มีไหม42 42มีครับ42ผมไม่บอกนะอันนี้เป็นเลข CMC ที่ผมไปขอโชคได้นะครับ42 342นะครับ342นะครับแล้วก็174 174นะครับ กดไลค์แชร์จ้านะครับกดติดตามที่เพจนะใครที่เข้ามาครั้งแรกติดตามอาจารย์ต้นให้กดติดตามที่เพจนะครับ42 62 32นะครับ ผมต้องให้ดูก่อนนะครับว่านะครับผมก็ไม่รู้แต่นี่คือตัวที่ผมชอบตัวที่ผม ไปขอหรือว่าผมฝันประมาณนี้ผมก็เลยเล่าให้ฟังนะครับใครที่เข้ามาครั้งแรกครับกดติดตามที่เพจนะวันนี้ขอให้โชคดีนะครับใครเพิ่งเข้ามาครั้งแรกนะครับ ลอตเตอรี่ผมซื้อใบเดียวนะครับผมซื้อใบเดียวถ้าถูกรางวัลที่หนึ่ง จำไว้ครับถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับถ้าออก028 324ถูกรางวัลที่หนึ่งผมขนลุกเลยนะครับถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งผมจะทำบุญหมดนี้เลยนะครับ ผมจะทำบุญหมดนี้เลยเอาไปต่อบุญนะครับ ขอนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็นะครับเทวดาเปิดทางให้นะครับ อะไรนะอาจารย์ฝันว่าช้างเผือกเอางวงมาจับที่หัว95ครับช้างก็9นะครับจับที่หัวก็5นะครับ9590เห็นไหมนะครับฝันว่าช้างนะครับจับที่หัวคือ95ครับ9590 9590นะครับ059เนี่ยตี3ตัวเลยมีคนบอกความว่า ฝันว่าช้างเผือกฝันดีนะครับคุณธนาพรแสงนรินทร์อาจารย์ฝันตอนไหนครับฝันเมื่อเช้าใช่ไหม ฝันว่าช้างเผือกจับที่หัว นะครับช้างเผือกจับที่หัวช้างเขาตีเป็น9หัวเขาตีเป็น5กับ0ตีง่ายก็คือ059 095นะครับผมไม่รู้นะแต่ผมเชื่อว่านะครับ ถ้ามา059ล่ะนะครับ059ทุกคนก็ได้โชคกับผมนะครับ อะไรนะ ใช่ครับอ่ะผมพาไปลงข้างล่างนะครับสีขึ้นมาครับ นะครับ เดี๋ยวเราไปข้างล่างกันนะครับก็ใครที่เข้ามาแล้วนะครับกดไลค์แชร์นะครับ วันนี้ขับรถมาทำบุญให้นะครับพ่อตาเนาะนะครับพ่อตาเสียไปแล้วนะครับก็ให้กับตาไอตาเจ้าคอมิลกับไทเกอร์แหละนะครับ นะครับ กดไลค์แชร์ โอเค ครับแป๊บนึง โอ้ เอาเก้าอี้ยกขึ้นไปเอาไอ้ ผ่านี่เนี่ยมันหลุดเนี่ยมองทางขึ้นบันไดเข้าไหม ตามดอกเอาเก้าอี้ไปขึ้นง่ายนะ ยกเก้าอี้ข้าง สวัสดีจ้านะครับก็สวัสดีตอนเช้าเนาะวันนี้นะครับจำได้ไหมตอนนั้นอาจารย์ต้นขับเบนซ์มาทำบุญวันนี้ขับรถคันนี้นะครับมาทำบุญนะครับ ขับรถคันนี้มาทำบุญผมให้ดูเลยนะครับ วันนี้ขับรถคันนี้มาทำบุญนะครับตอนเช้าเลยนะครับใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์แชร์เนาะนะครับกดติดตามที่เพจนะ 265 562นะครับไม่มา62ก็59นะครับ วันนี้นะครับ มาทำบุญนะครับ มาครับมาทำบุญต่างจังหวัดนะแต่ไม่บอกนะครับสถานที่นะขอบคุณมากค่ะจำได้ไหมตอนนั้นอาจารย์ต้นขับรถเบนซ์มาทำบุญนะครับตอนนั้นนะครับขับรถเบนซ์นะคือ ขับรถเบนซ์มาทำบุญ ตอนนั้นขับรถเบนซ์มาทำบุญ ตอนนั้นอาจารย์ต้นขับรถมาทำบุญขับรถเบนซ์มาทำบุญ ตอนนั้นก็ออก51ตอนนั้นอาจารย์ต้นขับรถมาทำบุญรถเบนซ์ก็ออก51นะครับแต่วันนี้ผมขับรถคันนี้มาทำบุญนะครับใครเพิ่งเข้ามาครั้งแรกนะครับวันนี้อาจจะไม่ได้สดก็คือไลฟ์สดยาวนะครับ วันนี้อาจจะไม่ได้ไลฟ์สดยาวนะครับผมให้ดูแล้วนะแล้วแต่ชอบครับชอบไม่ชอบไม่ต้องเล่นเยอะนะครับเล่นให้มีสติเนาะ ตัวนี้ จำไว้ครับ3ตัวนี้ผมก็ไม่รู้ผมเชื่อในเรื่องบุญนะขอให้แม่ย่านางให้โชคใหญ่ทุกคนนะครับในวันสงกรานต์562 659นะครับ ติดตามนะครับเมื่อคืนไม่ได้ไลฟ์สดจ้านะครับขับรถนะครับ62ไม่อั้นครับ62อั้นไหม การบ้านผมให้ในกลุ่มแล้วนะครับกดไลค์แชร์จ้านะครับโอเคเนาะ สำหรับวันนี้นะครับเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นเจอกันนะครับวันนี้จะไปทำบุญต่อนะครับบ๊ายบายครับ